คุณผู้ชมครับใครที่เปิดร้านซ่อมรถแล้วเจอลูกค้าเบี้ยวเงินค่าซ่อมบ่อยๆลองใช้วิธีเหมือนช่างคนนี้เขาเขียนป้ายอาชีพช่างไม่ใช่นักบุญ
อา เออ
พอติดปุ๊บเฮ้ยลูกหนี้ทยอยจ่ายเงินกันเต็มเลย
ค่ะ
เพราะลูกหนี้เนี่ยคือหลายคนเอารถมาซ่อม
เออ ฮะ
พอถึงเวลาโทรไปตามโอ้ผมไม่มีเงินเงินไม่พอเดี๋ยว 2-3 วันจะเอามาให้สุดท้ายหายกันหมดเลย
อืม
อ้างโควิดคุณผู้ชมครับเอาไปดูป้ายร้านนี้หน่อยนะฮะเขาบอกว่าเขาก็ทำมาหากินหาเช้ากินข้าวเหมือนกันและจะมาติดเงินและจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อกับข้าวกินนะฮะร้านซ่อมรถร้านนี้ชื่อว่าคลินิกช่างเอตั้งอยู่ในอำเภอบึงสามพันที่เพชรบูรณ์ครับนะจะเห็นว่าเห็นไหมป้ายเนี่ยเงินไม่ครบจอดไว้ครับเบื่อแล้วเดี๋ยวมาให้พอไว้ใจทีหายทุกราย
ครับ อืม
วงเล็บอาชีพช่างไม่ใช่นักบุญรู้มากทำเองรู้ดีทำที่อื่น
เออ
นี่ป้ายสีแดงแบบนี้
ฮะ
เจ้าของร้านคือคุณสมพงษ์ฉิมวาดอายุ31ปีเขาบอกว่าผมนะคุณนักข่าวนะผมเปิดร้านมา5ปีนะปัญหาที่เจอบ่อยคือลูกค้าเนี่ยเอารถมาซ่อม
ครับ
พอซ่อมเสร็จโทรไปตามลูกค้ามารับรถ ลูกค้าบางคนย้ำว่าบางคนพอมาถึงร้านพี่ผมเอาเงินติดตัวมาไม่พอ
อืม
นะไม่รู้จริงไม่จริงนะเดี๋ยวผมขอเอารถไปก่อนนะเดี๋ยว 2-3 วันผมกลับมาจ่ายให้เขาบอกว่าเป็นอย่างเงี้ยหายไปทุกราย
อืม
ไม่มีใครเอาเงินกลับมาให้เลย
อืม
ยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมาหลายคนอ้างตกงานบ้างหาเงินไม่พอไม่มีเงินค่าซ่อมรถบ้างอะไรบ้างเขาก็ซ่อมให้แล้วสุดท้ายก็ไม่เอาเงินมาให้พี่สมพงษ์แกบอกว่าผมนะเปิดร้านเล็กๆแบบเนี้ยซ่อมรถเนี่ยพอจะได้เงินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันๆไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่มาเจอปัญหาแบบเนี้ยแล้วตอนนี้รถลูกค้าที่ซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยมาจอดคาอยู่ที่ร้านเนี่ย 5-6 คันเพราะลูกค้าอ้างว่าไม่มีเงินมารับรถเลยนะฮะก็เลยตัดสินใจทำป้ายที่ติดหน้าร้านหลังจากติดป้ายไป ดีแฮะได้ผลดีไอคนที่ติดเงินน่ะมาแฮะมาจ่ายเงินแฮะบางคนก็คือมาแล้วแบบไม่มีการต่อรองคือให้เลยอ่ะนะแต่บางคนก็บอกว่าผมไม่มีผมขอจ่ายบางส่วนก่อนได้ไหม
เออ
ก็ยังดี
แต่ก็ยังจ่ายก็ดี
เออ
นะฮะเขาบอกว่าป้ายนี้ได้ผลเพราะว่ามีคนเอาเงินมาทยอยจ่ายจนครบถึงจะมาเอารถไปได้นะครับ ใจเขาใจเรานะ
ใช่
คือไปซ่อมรถเขาเขาซ่อมให้แล้วก็ต้องเอาเงินไปจ่ายเขานะ
เขาก็มีต้นทุนไงในการซ่อม
อืม
นะครับ
ใช่ไหม
เออ